ด งามคักหม่องนี้ ดอกบักใหญ่ กำลังพอค่ำๆ แม่จิ้มมา สวยมาก
ดอกงาม
เห็ดบักใหญ่ เห็ดหัวใหญ่ เห็ดหัวใหญ่
นี่ครับ เบิ่งนำเพิ่นพุ้น ดอกงาม
ๆ มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ดค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมาก
ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนค่ะ พ้อกันในคืนของวันที่ 28 ตุลาคม 2566 ค่ะ ป่าตำรวจพี่น้อง แกเข้ามา หมานเลยค่ะ เห็ดระโงกขาวเด่น เอาแต่แนวแค่เห็ดปวกมาเนาะพี่น้อง นี่ ดอกบักใหญ่เลยค่ะ หมานๆ ค่ะ หมานเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่
สามสี่หัว
อุ้ย เอาจิ้มจิ้มไอ้
เอาแม่ พอแล้วครับ หมู่เลย
มากับน้องค่ะ แซ่บอีหลี channel แล้วก็หมูน้อย channel นะคะ หมู่แรกค่ะ หมู่แรก
แม่บ่ต้องตื่นเต้น ดอกงาม
เห็ดบักใหญ่ เห็ดหัวใหญ่ เห็ดหัวใหญ่
นี่ครับ เบิ่งนำเพิ่นพุ้น ดอกงาม
ๆ มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ดค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมาก
ครับพี่น้อง
มันๆ ค่ะ ทางพุ้นเป็นน้องหมูน้อยเด้อ หมูน้อยจิ้ม อุ้ย ดอกเห็ดแม่พี่น้องเอ้ย สะออน เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ
ยาวอยู่นะ
หัวตะขึ้นค่ะ หัวตะขึ้นพี่น้อง งาม ทางนี้ได้ เห็ดหัวตะโพยดีเด้อค่ะ สามดอกเลยมัน ป๊าด พี่น้องระวัง ขาเลย ใหญ่ค่ะ โอ้ สองดอกนี่ <laughs> เดี๋ยวไปเห็นพี่น้อง เหยียบ ขาใหญ่อยู่เนาะ เออ บ่เป็นหยัง เสียดายค่ะ สองดอกกำลัง เห็ดหัวตะขึ้น จิ้มหัวตะขึ้น เออ หัวตะขึ้นค่ะ โอ้ มันดอกว่าพี่แหวะ
นั่นลูก
อีกหนึ่ง พี่น้อง พี่น้องครับ ดูอยู่ครับ ดูอยู่
หัวเด่นๆ นะ งามค่ะ ไปเบิ่งน้องหมูน้อยพี่น้อง เบิ่งน้องหมูน้อยกัน เดี๋ยวเบิ่ง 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 เดี๋ยวเบิ่งเห็ดเพิ่นนี่ เนี่ยพี่น้อง เห็นเพิ่นแล้ว อยากกินมันดิ
ไปครับพี่น้อง เอาแมวครับแม่
ป๊าด ดอกเห็ดน้องหมูน้อยไหม ขอถ่ายนำเพิ่นนะคะ
นี่ครับแม่ครับพี่น้อง
สุดยอดเลยค่ะ สอง หัวตะโพนะคะพี่น้อง เนี่ย สวยมาก งามๆ เลย เนี่ย ดอกมันกำลังแตกๆ คนย่างเหยียบเด้อ นี่ค่ะ ดอกนี้กำลังแตกๆ เลย ขึ้นบ่ได้ค่ะ เห็นนะ ดอกน้อยๆ หัวตะขึ้นค่ะพี่น้อง ฮอยอันขี้เก่าเพิ่นดอก ฮอยเพิ่นแทงไปแล้วนะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็มี อีกดอก เกิดกระจายกระจายเลยค่ะ บ่ได้หลาย
โอ้ เห็ดละโงกดอกนี้นะ
นี่ นี่ทางนี้ เห็ดคือดอกแตกๆ จังซี่ ดอกแตกตัว หามัน หมู่มัน เบิ่งหมู่นี่พี่น้อง งามอยู่ค่ะ เห็ดอันหมู่ละอัน 10 ดอกจังซี่เนาะ
แม่นๆ อยู่ข้างทาง
แต่ว่าดอกใหญ่อยู่เด้นะ
จอดมาใส่ยืนถ่ายอยู่หั่น
ป๊าด พี่น้อง งามค่ะ แม่จิ้มมา สวยมาก ไป ป๊าด งามคักหม่องนี้ ดอกบักใหญ่ กำลังพอคมๆ ได้เห็ดละโงกอีกแล้วเด้อพี่น้อง มาทั้งเห็ดปวกทั้งเห็ดละโงก โอ้ งามแท้พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ นี่แม่ ดอกนั่นแน่
นี่ของแม่เด้ เดี๋ยวบางทีหักรวม
งามๆ ค่ะ
เออ
ดอกใหญ่ๆ เลยอะ แต่ว่ามันห่างเนาะ เกิดบ่แน่นปานใด ป๊าด ขาไหม งามๆ พี่น้อง ปื๊ด เจ็บลงเลยเนี่ย กำลังโผล่เลยค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ งามค่ะ ดอกกำลัง
ล้างไม้
สิล้างไม้เหรอ เอาลองกินซะ
เดี๋ยวกิน
ดอกนี้
ขาด กินนี้
งามค่ะ
กินนี้
โอ้ ติดขี้หินดังซวกๆ นะ ขาใหญ่แต่ว่ามีดอกเดียว ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะพี่น้อง ได้ทั้งเห็ดปวกค่ะ แล้วเบิ่งเห็ดปวกไก่หัวตาพูเด้ ดอกงามงามพี่น้อง เห็ดปวก แล้วก็ได้เห็ดระโงกค่ะ บ่ได้คิดว่าสิไปพ้อเห็ดระโงกเด้อพี่น้อง ก็ได้มาหลายเติบอยู่นะคะ ใส่ถุงมา ดอกกะดำแหน่จักหน่อยค่ะ โอ้ หมานคักค่ะมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแหน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ